สวัสดีค่ะ จากใจ จากใจเลยนะ ก็จะมาเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครที่ชอบซื้อกับข้าวสำเร็จมาทาน แล้วขี้เกียจทำอ่ะ คือปกติอ่ะ เราเป็นคนที่ขี้เกียจทำอยู่แล้ว จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนที่กินข้าวกลางวันน่ะ เออ เรากินประมาณไปเมื่อบ่ายโมงกว่าๆ อ่า ใช่ แกงขี้เหล็ก ถุงละยี่สิบบาท สำหรับใครที่ชอบซื้อนะคะ ก็เรื่องของเรื่องอ่ะ เออ เราหิวข้าวเนาะ ก็เลยจะกินข้าวนี่แหละ ขออภัยที่แสงมันเป็นแบบนี้เนาะ เราได้ เรากินข้าวดีๆ อ่ะ ไม่คิดอะไรหรอก กินคำแรกอ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ผิวเผิน ครับ เอ้คำแรกไม่เป็นไร คำต่อไปอ่ะ เออ มันก็อร่อยนะ ติด ติดตรงที่ว่าอร่อย อ่ะ พอกินไปสักพักเนี่ย มันจะรู้สึกเลยว่าปกติอ่ะ ร้านอื่นไม่มีนะ อ่า ใช่ อันนี้คือ คือไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า ว่าตะปูหล่น หล่นลงไปในถุง ใน ในแกงที่คุณจะขายให้คนอื่น ใช่ คือเรากินไปรู้สึกว่ามันมีอะไรแข็งๆ เฮ้ย ถ้า ถ้าเกินไปนี่ไม่อยากคิดเลยนะ ตะปูอันหนึ่งอะ แล้วมันงอแล้วด้วยนะ ตะปูอะมันสามารถแทงอะไรก็ได้ เออ ดีไม่แทงปอดไม่แทงหัวใจ โชคดีที่เอาออกก่อน เกือบกลืนนะคะ ใครที่ชอบกิน ชอบซื้อมาเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เราไม่ได้อยากเอาลงเฟซหรอก ไม่ได้อยากโพสต์ลงเฟซหรอก เพราะว่า เออ คือไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ ไม่ได้เอาคอนเทนต์นะคะ ไม่ได้เอาคอนเทนต์แต่อย่างใด ไม่ได้จงใจแต่อย่างใด ไม่ได้ทำเองแต่อย่างใด เมื่อก่อนเจอ เจอแม็ก เจอยางวง รอบนี้ตะปู แล้วต่อ แล้วต่อไปจะเจออะไร อ่า ทำกินเองดีกว่า ทำกินเองอาจจะปลอดภัยง่ายกว่า ดีกว่าไปซื้อเขา โชคดีว่า อ่ะ ไม่ใช่โชคดีดิ ยังมีว่า เออ ร้านประจำที่ไปอุดหนุนเขาบ่อยๆ อ่ะ ถ้าไม่อร่อยคงไม่ซื้อใช่ไหม เออ จะไปว่าไงอ่ะ หรือเราจะไปพูดว่า อ่า กับข้าวของคุณน่ะ มีตะปูนะ แล้วเพิ่งมาแกะกินกลางวัน ใช่ ตอนบ่ายๆเนี่ย เพิ่งมาแกะกินเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง ไม่ว่าจะซื้อกับข้าวสำเร็จอะไรมา คุณต้องเช็คให้มันละเอียดก่อน อย่าไป อย่าไปเผิน อย่าไปผิวเผินว่าคิดว่าอันนั้นคือหมู อ่ะ มันไม่ใช่นะคะ เกือบแล้วนะ มันเกือบแล้วจริงๆอ่ะ ต่อไปนี้ต้องระวังเลยอ่ะ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ ถ้าใครคิดที่จะซื้อกับข้าวสำเร็จอ่ะ ต้องเช็คให้ละเอียดอ่อนมากๆเลย เราเป็นผู้บริโภค เขาเป็นผู้ขาย อืม ต้องเช็คดีๆด้วย คลิปนี้นะคะ เขาจะพูดแค่นี้ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของ อีฟวีน Channel Family สอง กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ชอบคลิปของอีฟนะ อาจจะมีอะไรผิดแผกไปบ้าง ก็ขออภัยนะคะ